ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน Metro Systems The Next Business Modernization ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ คุณชัยวัฒน์ลิขิตจันยากุลค่ะ
เรามีเทคโนโลยีเราใช้ AI เข้ามาช่วยในการเก็บประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์เรื่องของระบบ Security ให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้เราให้บริการอยู่ประมาณเกือบ100ราย
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณยงยุทธศรีวันธนียกุลค่ะ
Step ที่จะต้องไปก็คือ RPA ก่อน แล้วเรามี AI เอา AI มา merge กับ RPA ให้มัน run smooth ให้ได้ เราก็จะได้ Continuum Automation แล้วเราพอพร้อมเมื่อไหร่ปุ๊บ เราสร้าง DTO Digital Twin Organization เนี่ยเพื่อมา run Optimization AI บนนั้น เพื่อให้ AI ตรงนั้นน่ะทำ recommendation ทางเลือกที่ดีที่สุด make decision ให้เราได้
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิรโชติสุขจูทะค่ะ
วันนี้เราพร้อมที่จะรองรับเปิดใหม่ๆนะครับและอีกเช่นเดียวกันก็อยากจะสื่อสารให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่าในวันนี้เองทางทีมงานเมโทรเองนะครับลูกค้าทุกท่านเราก็พร้อมที่จะเข้าไปให้บริการ Transformation Journey ผ่านเทคโนโลยีที่เมื่อกี้เราได้วาง frame ไว้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวสิพลว่องเจริญลาภค่ะ
ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับก็คือเรื่องของ Cloud Adoption Framework นะครับจะเป็น guideline เป็นแนวทางให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะทำเรื่องของ Cloud Adoption ได้นะครับโดยมี best practice แล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้งาน Cloud สุดท้ายเลยนะครับคือเรื่องของ Partner นะครับ Partner เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญ Partner ที่มีประสบการณ์ Partner ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้งาน Cloud ได้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวิทยวัฒน์จันทร์คู่
Metro เองเรามี solution เรามี service ที่พร้อมให้บริการทั้ง On-Prem และ Cloud โดยที่ service และ solution เหล่านี้ครับสามารถที่จะไป protect ในทุกๆ Asset ขององค์กรของลูกค้าทุกท่านได้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธีรภพลิ้มตระกูลค่ะ
ยอดขายปัจจุบันเป็นเท่าไหร่ ยอดขายเปรียบเทียบกับเป้าเป็นยังไงบ้าง pipeline ของทั้งบริษัทเป็นยังไงตอนนี้ดีลไหนกำลังจะปิดดีลไหนกำลังต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งบางครั้ง manager เองในฐานะ senior ถ้าเห็นว่าดีลมัน stuck เนี่ยของเซลล์คนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษอาจจะต้องลงไปช่วยไป coaching ใกล้ชิด หรือลงไปช่วยปิดการขายอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของตัว super app ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟัง
ขอเรียนเชิญนะคะ คุณปริศงามสิริกุลชัยค่ะ Solution Consultant นะคะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือตัว additive manufacturing หรือว่า 3D printer เราสามารถ print prototype ก็ได้นะครับ สมมติเรา R&D งานอยู่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราตัวใหม่เนี่ย เราอยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหม แล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วก็มาทดลองก่อนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องส่งไปข้างนอกให้เสียเวลา